ชื่ออะไรครับผม
น้องใบบุญจ้า
น้องอันนี้น้องใบบุญใช่ไหมครับ
จ้า
กี่ขวบเนี่ย
ขวบ3 เดือน
ขวบ 3 เดือนไหนน้องให้น้องใบบุญนำโชคหน่อย ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม
ยิ้ม
<laughs> ไอ้ พูดไม่ได้ เอาไปเอาจก เขาเรียกล้วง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 ปิงปองให้หน่อยเลยลูก มาเร็ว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 มาเร็วเอาโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 วโอ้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 นี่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 
มันจะไปหาที่ออก
อ๋อ มา อ่ะถือ
เอาตัวออกนะลูกนะ
เออเอาตัวออกเอาตัวออกอ่ะล้วงล้วงล้วง
เอาตัวออกนะลูกนะเอาตัวที่มันออกนะ
เอาตัวที่มันออกลูกล้วงเลย
เอาตัวที่ออกนะคะ
<laughs>
เอาวางลง
เนี่ยเออวางลงใช่ไหมเอาวางลง
เอาเลย
ล้วงเลยลูก หนึ่งสองปุ๊บ จิบขึ้นมา ไหนตัวไหนเอ่ย
เลข 8
เลข 8เอเอาล้วงคนคนคน ล้วงมาอีกลูก เอาแล้วเลขต่อไปคือเลข
8
6 8 6ฮะ
ตัวเดิม ตัวเดิมที่หลวง
ตัวเดิมที่ล้วงอยู่ใส่
อยู่วัดใจสามัคคี
เหรอเอา8 6แล้วอีกตัวดิอีกตัวลูกนะ
เอาสามตัว
เอาสามตัวเลย สามตัวเลย
เอา
ไอตัวลูกเออ โอ้ น้องใบบุญครับอายุ3 ขวบ ตัวที่สามครับ อ้าว8 6 6 8 6 6เอารวมมาอีกนั่นนึงเหรอไหนไหนไหนเอาดูดูเอาแล้ว เอาแล้วไปแล้ว คือเลขไหน เลข9ใช่ไหม เลข9ไหนไหนก็เอาอีกเอาอีกลูก
อีกตัวหนึ่ง
เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง
<laughs> ไออีกอันหนึ่งลูก
อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจ้ะ
น้องใบบุญอ่ะ
อีกตัวหนึ่งนะตัวที่ออก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันหนึ่งโอเค หยิบปั๊บ
91
91 8 6 6 9 1น้องใบบุญ นี่โอ้โห
ให้เก่าหนึ่ง
เออ91นะ91ใช่ไหมลูก91ใช่ไหมลูก อุ้ยเออ <laughs> น้องใบบุญอายุ3 ขวบมาจากอำเภอโนนนารายครับ
ขวบ3 เดือน
เท่าไหร่นะ
ขวบ3
ขวบ3 เดือนอ๋อ ขวบ3 เดือนน้องใบบุญ มาจากอำเภอโนนนารายวันนี้มา หาท่านพระครู นะครับ ก็ อันนี้กาแฟลานบุญโอ้มาอีกแล้วอำเภอโนนลาย มาเยอะเลย นะโอ้ เอ้ย ไอ้จิกจิกจิก <laughs> เออ อ่ะ ที่วังพญานาคราชนะครับ ที่วัดป่าธรรมวงศาราม ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ กาแฟสายบุญนะ ถ้าใครมาก็กาแฟฟรีครับ